สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสอนการบวกการลบจำนวนคละนะครับ การบวกการลบจำนวนคละ ซึ่งจำนวนคละนะครับนี่ครับเอานี้เป็นตัวอย่างก็ได้ครับจำนวนคละหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ มีจำนวนเต็ม 3 เศษ2ส่วน5เห็นไหมครับมันจะมีเลขอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้ก็อ่านว่าจำนวนเต็ม 1 เศษ3ส่วน7นะครับมันจะมีจำนวนเต็มอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งนักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะครับ เคยเจอมาแล้ว การบวกการลบจำนวนคละนะครับ วิธีทำนะครับก็สามารถทำได้หลายวิธีนะครับนักเรียนอาจจะเปลี่ยนจำนวนคละเนี้ยให้เป็นเศษเกินก็ได้แล้วก็ค่อยเอามาบวกหรือลบกัน แต่วิธีที่ครูจะมาเสนอวันนี้นะครับ เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะไม่เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าทำยังไงดูตัวอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ครูจะมาขยายความตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปดำเนินการบวก ครูทบทวนความรู้เดิมก่อน เดี๋ยวครูใช้ปากกาแดงเขียนนะครับ แต่ตอนนักเรียนแสดงวิธีทำไม่ต้องเขียนนะครับ นี่ครูจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตรงนี้ครับจำนวนคละเนี่ยจำนวนเต็ม3เศษ2ส่วน5เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันมีเครื่องหมายบวกตรงนี้ซ่อนอยู่นะครับ มันหมายถึง3บวกด้วยเศษ2ส่วน5ตัวนี้ก็เหมือนกันครับจำนวนเต็ม1เศษ3ส่วน7มันก็หมายถึง1บวกด้วย3ส่วน7นะครับ ดังนั้นก้อนนี้ครับจำนวนเต็ม3เศษ2ส่วน5บวกด้วยจำนวนเต็ม1เศษ3ส่วน7ความหมายของมันก็คือ3บวกด้วย2ส่วน5บวกด้วย1บวกด้วย3ส่วน7เห็นไหมครับ ถ้ายืดออกมามันจะหมายถึงแบบนี้ ดังนั้นเทคนิคนี้นะครับ นักเรียนไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกิน นักเรียนก็เอาเนี่ยครับไอ้ที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยเอามาบวกกันเลยนะครับ แล้วเราค่อยเอาเศษส่วนไปบวกกันทีหลังนะครับ เป็นเศษเกินนะครับ ครูก็จะเอาตัวหน้านี่นะครับ มาบวกกับตัวหน้าเห็นไหมครับ3บวก1นะที่มันบวกกันได้เลยเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรครับ เป็นจำนวนเต็ม มันเป็นจำนวนเต็มนะครับ เพราะตัวนี้มีเครื่องหมายบวกซ่อนอยู่ แปลว่ามันแยกกันอยู่นะครับ เราเอามาบวกกันได้เลยนะครับ3บวก1เป็น4ใส่4บวกนะครับ เหลืออะไรที่ยังไม่ได้บวกนะครูจะทำวงเล็บไว้ให้เป็นก้อนเพื่อให้เรียนได้เห็นนะครับ อะไรที่เรายังไม่ได้บวกกันครับ ก็คือตัวนี้ครับเศษ2ส่วน5ยังไม่ได้บวกกับ3ส่วน7เห็นไหมครับ เมื่อกี้นี้4มาจากไหน4มาจาก3บวก1เห็นไหมครับ ใส่4บวกใส่อย่างนี้ไว้เสมอนะครับ หลังจากนั้น2ส่วน5 3ส่วน7นี่เราก็มาบวกกันนะต่อไปครับ บรรทัดต่อมา 4บวกตัวนี้เราก็ลอกลงมาเพราะว่าเราไม่ได้ยุ่งกับมัน เราจะมายุ่งในนี้ครับในวงเล็บ ในวงเล็บนี้นักเรียนมองดูก็เหมือนกับการบวกเศษส่วนธรรมดาทั่วๆไปที่เรา เรียนมาแล้วก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากันเห็นไหมครับซึ่งเราหามาแล้วว่าข้อนี้ส่วนต้องเป็น35อันไหนยังไม่เป็นทำหางยาวๆไว้นักเรียนก็ทำครับ ลอกมาเขามีวงเล็บก็ใส่วงเล็บตามเขา ทำหางยาวๆ เห็นไหมครับทำหางยาวๆไว้ หลังจากนั้นเราจะใช้วิธีอะไรครับใช้วิธีการคูณนะครับซึ่งต้องคูณทั้งตัวล่างและตัวบนนะครับเพื่อให้หน้าตาเปลี่ยนไปแต่ค่า ยังเท่าเดิม5คูณใครตารางยังบอกอยู่ครับ5ต้องคูณกับ7คูณตัวล่างก็ต้องคูณตัว บนนะครับ7คูณใครครับก็ดูครับ7คูณกับ5คูณล่างก็ต้องคูณ บน นะครับบรรทัดต่อมาครับ4บวกก็ยังลอกลงมา เรามาจัดการในวงเล็บต่อครับ จัดการ2 7 14 5 7 35บวกด้วย3 5 15 7 5 35เห็นไหมครับ ตอนนี้อะไรนะครับเกิดอะไรขึ้นครับส่วนเท่ากันแล้วส่วนเท่ากันแล้วอันนี้4บวกลอกมาเหมือนเดิม ส่วนเท่ากันแล้วทำยังไงครับส่วนเท่ากันแล้วก็ ยุบส่วนให้เหลือตัวเดียวเห็นไหมครับ35เท่ากับ35แล้วเราก็ยุบให้เหลือตัวเดียว แล้วก็เอาตัวเศษมาบวกกัน เห็นไหมครับก็เหมือนกับตอนที่เราเรียนบวกเศษส่วนธรรมดานั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นครับ4บวก ลอกมาเหมือนเดิมทีนี้บวกครับ4บวก5เป็น9 1บวก1เป็น2ได้29ส่วน35เห็นไหมครับทีนี้เรียนก็ดูครับว่า29ส่วน35เนี่ย29ส่วน35เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะครับ คำว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหมายถึงว่ามีอะไรตัดมันได้ไหมซึ่งมองแล้วมันไม่มีอะไรตัดมันได้แล้วก็แปลว่ามันต่ำแล้วนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่เศษเกินด้วยนะครับดังนั้นก็เป็นคำตอบแล้วทีนี้ทำยังไงต่อครับบรรทัดต่อไป แล้ว4จะมาบวกกับตัวนี้ทำยังไงครับนักเรียนก็ ยุบกลับมันมาเป็นจำนวนคละเลยนะครับ ได้คำตอบแล้วครับ ได้คำตอบก็คือ จำนวนเต็ม3เศษ2ส่วน5บวกด้วยจำนวนเต็ม1เศษ3ส่วน7คำตอบก็คือจำนวนเต็ม4เศษ29ส่วน35สำหรับตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็น เศษส่วนนะครับบวกด้วยจำนวนคละนะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับคือเศษ1ส่วน10บวกด้วย จำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน3นะครับวิธีการทำเหมือนเดิมเลยครับ เราจะต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันอยู่แล้วดังนั้นก็ไปตีตารางนะครับ ตีตารางนะครับอย่างที่ครูบอกนะครับว่าตีตารางเป็น3แถวนะครับส่วนหลักตรงนี้เอาถึงเลข9ก็พอนะครับถึงเลข9ก็พอ เดี๋ยวเรามาหาดูนะครับ ตัวส่วนตัวนี้คือเลข 10 ส่วนตัวนี้คือเลข 3 นะครับ ข้างบนก็ท่องสูตรคูณไปเลยปกตินะครับ 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 นะครับ ส่วนมาตัวล่างครับ ท่องสูตรคูณ แต่สำคัญคืออะไรครับ ถ้าซ้ำกับตัวบนให้หยุดนะครับ อย่าท่องเพลิน 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27อันนี้จะพบว่าพอถึงที่ 9 แล้วมันก็ไม่เจอใช่ไหมครับ เพราะมันจะไปเจอที่ 10 นะครับ มันจะไปเจอที่ 10 เพราะที่ 10 ตรงนี้3คูณ10 มันจะเป็น 30 มันจะไปเจอที่ 10 นะครับ ดังนั้นครูจะให้เทคนิคหนึ่งว่าถ้านักเรียนตีตารางถึง 9 แล้วนะครับ ถ้ามันเกิดแบบนี้คือไม่เจอกันเลยนะครับ นักเรียนก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะครับ ก็เอาไปแลกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปแลกกันหมายถึงว่า ส่วนตัวนี้ 10เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็เอา 3เนี่ยไปคูณ ส่วน 3 ตัวนี้เดี๋ยวจะเอา 10 มาคูณ คือแลกสลับกันเลยนะครับ ถ้ามันไม่เจอใน 9 นะครับ ถึง 9 แล้วมันไม่เจอก็สลับเลย ไม่ว่าเป็นเลขอะไรก็ตามครับ แลกกันสลับกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูโจทย์ข้อนี้นะครับ อย่างที่ครูบอกจำได้ไหมครับว่าจำนวนคละตัวนี้เอาปากกาแดงเขียนนะครับจำนวนคละตัวนี้ ยืดออกมาแล้วมีอะไรครับ มีเครื่องหมายบวกซ่อนอยู่เห็นไหมครับจำนวนคละเนี่ยเหมือนชักกระบี่ครับ เวลาเราจะใช้สู้รบนะครับ ชักกระบี่ออกมานี่ครับ ชักออกมาแล้วมีเครื่องหมายบวก แต่ไหนเราไม่ใช้แล้ว เราจะเก็บก็เก็บกระบี่ใส่ฝักเหมือนเดิมนะครับ ก็ยุบกลับมาได้เห็นไหมครับ มันกลับไปกลับมาได้นะ หมายถึงว่าจะใช้ก็ชักออกมามีเครื่องหมายบวกอยู่นะ แต่ถ้าไม่ใช้ก็เก็บขึ้นไป แต่เรียนต้องรู้นะครับว่ามันมีเครื่องหมายบวกซ่อนอยู่ เดี๋ยวมาดูข้อนี้กันครับ วิธีการทำพอวิธีทำเสร็จแล้วนะครับ โจทย์ไปยังไงก็ลอกมาครูเน้นย้ำนะครับ ฝั่งนี้ต้องมีโจทย์นะครับ ห้ามเท่ากับลอยๆมานะครับ เนี่ยโจทย์ก่อนแล้วค่อยเท่ากับ หลังจากนั้นครับ ใช้เทคนิคที่ครูบอกเราจะไม่เปลี่ยนเป็นเศษเกินนะครับ ก็คือเอาตัวหน้าบวกกับตัวหน้าเลยทีนี้บอกตัวหน้ามันไม่มีคือเลขอะไรครับ ไม่มีก็คือเลข0นี่ครับ0บวก1ได้อะไรครับ0บวก1 0บวก1ก็ได้1ก็ใส่1อะไรครับ1บวกตัวนี้ต้องมีเครื่องหมายบวกเสมอนะครับ ชักกระบี่แล้วเราชักกระบี่แล้ว บวกตัวนี้มาจากการชักกระบี่นะครับ เนี่ยเครื่องหมายบวกตัวเนี้ยเราชักออกมา เลยต้องมีอยู่นะครับ ไม่ใช่เครื่องหมายบวกตัวนี้นะ เครื่องหมายบวกตัวนี้คือ กระบี่ที่ชักออกมาจากฝักนะครับส่วนอะไรที่ยังไม่ได้บวกกันนะครูจะใส่วงเล็บไว้ครับ ก็มี1ส่วน10 บวกกับ2ส่วน3คือตัวนี้ที่เรายังไม่ได้ทำอะไรมัน ทีนี้มันก็เหมือนกับบวกเศษส่วนธรรมดานะครับ ก็คือทำไมครับส่วนต้องเป็นเพิ่นว่าไม่เจออย่างที่ครูบอกเห็นไหมครับว่ามันไม่เจอ เราก็จะมาแลกกันแลกยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับ1บวกลอกมาเหมือนเดิมไม่ต้องไปยุ่งเพราะมันเสร็จแล้วเราจะมายุ่งตัวที่อยู่ในวงเล็บนะครับ ทำหางยาวๆไว้ครับเพราะว่าส่วนมันยังไม่เท่ากัน ทำหางยาวๆทำหางยาวๆนะครับทำหางยาวๆไว้ คำว่าแลกกันนี่ครับ10ตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้มาคูณเลยครับนี่เอา3มาคูณแลกกัน คูณอย่าลืมต้องคูณล่างและ บน ส่วน3ตัวนี้เอาใครมาคูณครับก็เอา10มาคูณเนี่ยแลกกัน คูณล่างและคูณบนเท่านี้ตัวส่วนก็จะเท่ากันนะครับมาดู1บวกอย่าลืมลอกมาเหมือนเดิมเรากำลังยุ่งตัวที่อยู่ในวงเล็บอยู่นะครับ ทีนี้คูณครับ3คูณ1เป็น3 10 3 30เห็นไหมครับ บวกด้วย2คูณ10เป็น20ส่วนด้วย3คูณ10เป็น30เห็นไหมครับส่วนเท่ากันแล้ว บรรทัดต่อมา1บวกก็ลอกมา ส่วนเท่ากันแล้วทำไงครับก็ยุบ เหลือตัวเดียว นะครับยุบเหลือตัวเดียวเอาข้างบนมาทำอะไรกันได้ครับบวกกันได้แล้วก็คือ3บวกด้วย20บรรทัดต่อมาครับ1บวกยังลอกมาเหมือนเดิมเพราะมันเสร็จแล้วแต่ก็ต้องลอกมันมาเรื่อยๆนะครับ3บวก20ก็กลายเป็น23ส่วนอะไรครับส่วน30ทีนี้เราก็ดูครับ23ส่วน30มีอะไรตัดมาได้ไหมครับไม่มีแปลว่ามันต่ำแล้ว แล้วมันก็ไม่ใช่เศษเกินด้วยนะครับก็คือตอบมันได้เลยพอจะตอบบรรทัดต่อมาครับอย่างที่ครูบอกครับไม่ต้องไปบวกไม่ต้องทำอะไรอีกนะไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วครับอันนี้คือจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนมันเหมือนชักกระบี่อยู่แล้วก็เอากระบี่ กลับเข้าไปในฝักเหมือนเดิมก็กลายเป็นจำนวนเต็ม1เศษ23ส่วน30เป็นคำตอบแล้วครับ เสร็จแล้ว ต่อไปครับเป็นเรื่องของการลบจำนวนคละนะครับการลบจำนวนคละนะวิธีนี้ครูก็จะใช้วิธีเดียวกับบวกจำนวนคละเหมือนกันก็คือเราจะไม่เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ เราจะใช้วิธีการเดิมของเรานะครับ นักเรียนจำได้นะว่า ชักกระบี่เข้าเอากระบี่เก็บฝักจำได้เหมือนเดิมนะ เนี่ยครับเอาดูตัวอย่างครับ จำนวนเต็ม3เศษ2จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4ลบด้วยจำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน6โจทย์ตัวอย่างข้อนี้นะครับนักเรียนจำได้นะว่า จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4เนี่ย ชักกระบี่ออกมาจะเป็น3บวกด้วย3ส่วน4จำได้ไหมครับทบทวนอีกทีนะ จำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน6ชักกระบี่ออกมาก็จะเป็น2บวกด้วย1ส่วน6 เห็นไหมครับถ้าเกิดจะใช้เราก็ชักกระบี่ออกมาแต่ถ้าไม่ใช้ก็เก็บ มันสามารถกลับไปกลับมาได้ตัวนี้ต้องสำคัญนะครับทุกจำนวนคละทำแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ ทีนี้มาดูการลบกันครับ ว่าจะทำแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเรียนดูตัวส่วนก่อนก็ได้อันนี้เป็นส่วนเป็นอะไรครับ4อันนี้ส่วนเป็น6หน้าที่ของเราคือตีตารางเพราะยังไงจะต้องทำส่วนให้เท่ากันแน่ๆนะครับ ตัวนี้ใส่เลขอะไรครับเลข4ตัวนี้ใส่เลข6ข้างบนท่องสูตรคูณนะครับ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36ส่วนตัวล่างนะครับตัวล่างจะไม่ ท่องไปเรื่อยๆนะครับตัวล่างเจอตัวซ้ำอะไรหยุดทันทีนะครับ6 1 6 6 2 12เห็นไหมครับเจอแล้วก็หยุดทันทีแล้วก็วงไว้ แปลว่าอะไรครับแปลว่าส่วนข้อนี้จะต้องเป็นเลข12นะเราได้แล้วนะครับหลังจากนั้นครับไปดูโจทย์กันโจทย์แบบนี้เขียนวิธีทำเสร็จแล้วโจทย์เป็นแบบไหนลอกมานะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรลอกโจทย์เฉยๆใส่เครื่องหมายเท่ากับ หลังจากนั้นครับ ทำเหมือนกับตอนเรา บวกตอนเราบวกเราเอาตัวหน้าบวกตัวหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็เศษส่วนมาบวกกับเศษส่วนทีหลังอันนี้เราลบก็เหมือนกันครับเอาตัวหน้าลบตัวหน้าที่มาทำอย่างนั้นได้เพราะอะไรครับเพราะมันเป็น จำนวนเต็มมันเป็นจำนวนนับเลยนะครับมันลบกันได้เลยเอา3ลบ2เหลือ1 1แล้วให้เรียนใส่เครื่องหมายบวกไว้ เสมอ ลบกันเสร็จแล้วเนี่ยข้างหลังจะต้องเป็นเครื่องหมายบวกเสมอ เครื่องหมายบวกตัวนี้คืออะไรครับไม่ใช่ตัวนี้นะ เพราะนี้มันคือโจทย์ลบแต่เครื่องหมายบวกมาจากไหนครับเครื่องหมายบวกมาจาก กระบี่ไงชักกระบี่อย่าลืมตัวนี้มีเครื่องหมายบวกซ่อนอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยมันมีเครื่องหมายบวกซ่อนอยู่ เห็นไหมที่ครูดึงได้ย้ำนะครับว่าจำนวนคละมันมี อะไรซ่อนอยู่เห็นไหมครับชักกระบี่เข้าชักกระบี่ออกอย่าลืมนะ มีเครื่องหมายบวกซ่อนอยู่ก็ต้องใส่1บวก ทวนอีกทีนะครับตัวหน้าลบตัวหน้าได้3ลบ2เหลือ1ใส่1บวกเสมอ ส่วนตัวที่เหลือเรายังไม่ได้ทำอะไรครับใส่วงเล็บไว้ อะไรที่ยังไม่ได้ยุ่งกับมันครับคือเศษส่วนตัวนี้ เศษ3ส่วน4เราต้องเอามาลบกับ เศษ1ส่วน6เพราะว่าเรายังไม่ได้ยุ่งกับมันใช่ไหมครับเรายุ่งแค่ตัวหน้าเหลือตัวหลังที่เรายังไม่ได้ยุ่ง หลังจากนั้นครับเครื่องหมายเท่ากับต่อมา1บวกตัวนี้เสร็จแล้วก็ลอกมาเหมือนเดิมเพราะว่ามันเสร็จแล้ว เรากำลังจะทำในวงเล็บ นักเรียนก็จะพบว่าในวงเล็บเนี่ยมันก็เหมือนกับลบเศษส่วนที่เราเรียนไปแล้ว ก็ทำปกตินะครับอะไรที่ยังไม่เป็นส่วน12ก็ทำหางยาวๆไว้ ทำหางยาวๆไว้ครับ หลังจากนั้นก็ดูครับว่า 4 คูณกับใครตารางนะครับ 4 ต้องคูณกับ 3 คูณล่างและคูณบนเพื่อให้หน้าตาเปลี่ยนไปแต่ค่าเหมือนเดิม 6 คูณใครครับก็ดูครับ 6 ต้องคูณกับ 2 ก็คูณล่างและคูณ บน หลังจากนั้นครับบรรทัดต่อมา 1 บวกมันเสร็จแล้วก็ลอกลงมาเหมือนเดิม ทำในวงเล็บครับ คูณ 3 3 9 4 3 12 ลบด้วย 2 1 2 ส่วนด้วย 6 2 12 บรรทัดต่อมาครับตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้ว 1 บวกลอกมาเหมือนเดิม ส่วนเท่ากันแล้วทำไงครับยุบเหลือตัวเดียว เอาข้างบนมาทำอะไรได้ครับลบกันได้แล้ว ก็เป็น9ลบ2บรรทัดต่อมาครับ1บวกลอกมาเหมือนเดิมพอมันเสร็จแล้วมันรอตอบ9ลบ2เหลือ7ส่วน12 7ส่วน12ถามตัวเองครับว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเป็นแล้วเพราะไม่มีอะไรมาตัดทอนมันได้แล้วมันก็ไม่ใช่เศษเกินดังนั้นมันคือคำตอบ ได้1บวกด้วยเศษ7ส่วน12ไม่ต้องไปบวกไม่ต้องทำอะไรนะครับอย่าลืมว่ามันคือหน้าตาของจำนวนคละที่ชักกระบี่ออกแล้วก็ยุบกลับเข้ามาเหมือนเดิม เอากระบี่ใส่ฝักเหมือนเดิมก็คำตอบก็คือ1จำนวนเต็ม1เศษ7ส่วน12เสร็จแล้วครับคำตอบ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างนี้คือเป็นเรื่องของจำนวนคละนะครับ ลบด้วยเศษส่วนนะครับก็ทำเหมือนกันทำเหมือนกับ จำนวนคละลบจำนวนคละนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะเอาตัวหน้า นะครับลบตัวหน้าแล้วก็เศษส่วนลบกับเศษส่วนนะครับทำเหมือนกัน ทีนี้ครูก็ไปแอบตีตารางมาแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับเวลาเจอโจทย์ปุ๊บนักเรียนรู้แหละเดี๋ยวเราต้องทำส่วนให้เท่ากันแล้วส่วนมันยังไม่เท่ากันนักเรียนก็ไปแอบตีตารางมาครูก็ไปตีมาแล้วนะครับ ได้63แปลว่าข้อนี้ตัวส่วนต้องเป็น63นะครับหลังจากนั้นวิธีทำนะครับอย่างที่ครูบอกนะครับว่าลอกโจทย์ลงมาแล้วก็เท่ากับอย่าเท่ากับลอยๆมานะครับ ลอกโจทย์ด้วยแล้วก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับมาเริ่มทำครับ เราเอาตัวหน้าลบกับตัวหน้าทำเหมือนกับลบเศษ ลบจำนวนคละเมื่อกี้นี้นะครับแต่อย่างนี้ตัวนี้มันคืออะไรครับ มันก็คือเลข0นั่นเองมันไม่มีคือเลข0นะครับ2ลบกับ0ก็คือ2ใส่อะไรครับใส่2บวกอย่างที่ครูบอกนะครับว่าข้างหลังต้องมีเครื่องหมายบวกอยู่เสมอเพราะมันคืออะไรครับ มันคือตัวเครื่องหมายบวกที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่ใช่เครื่องหมายตัวนี้นะมันคือเครื่องหมายบวกที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ นะครับ ใส่2บวกเสมอหลังจากนั้นครับ ตัวที่เรายังไม่ได้ยุ่งกับมันก็คืออะไรครับ ก็คือตัวเศษส่วนที่เราต้องมาลบกันนะครับ ก็คือ3ส่วน7ลบด้วยเศษ7ส่วน9นะครับ เอาไว้เสมอในวงเล็บ หลังจากนั้นครับบรรทัดต่อมา2บวกลอกมาเหมือนเดิม เพราะว่ามัน ไม่ได้ยุ่งกับเขาเนี่ยเรามายุ่งในวงเล็บครับ ในวงเล็บก็คือการลบเศษส่วนที่เราเคยเรียนธรรมดา นะครับ นักเรียนก็ต้องทำส่วนให้เท่ากัน ส่วนไม่เท่ากันก็คือทำไมครับทำหางยาวๆไว้นะครับ3ส่วน7ลบ7ส่วน9นะครับทำหางยาวๆไว้ ก็เหมือนกับเราเรียนลบเศษส่วนนั่นแหละครับ เราตีตารางมาแล้วครับ7ต้องคูณใคร7ต้องคูณกับ9ก็คูณทั้งล่างและ บน เพื่อให้หน้าตาเปลี่ยนนะครับแต่ค่าเท่าเดิม9คูณใครครับ9ต้องคูณ7ก็ต้องคูณล่างและ บนเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นครับบรรทัดต่อมา2บวกลอกมาเหมือนเดิมเพราะเรากำลังยุ่งกับในวงเล็บครับในวงเล็บก็ดำเนินการคูณเลยนะครับคูณเลย3 9 27ส่วนด้วย9 7 63เครื่องหมายลบครับ7 7 49ส่วนด้วย9 7 63คูณเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะบรรทัดต่อไปนะครับข้ออื่นๆที่ผ่านมาข้อนี้ดีมากเลยครับเป็นกรณีตัวอย่างที่น่าศึกษา นักเรียนรู้ครับว่าเดี๋ยวบรรทัดต่อไปนักเรียนก็ทำไมครับเอา2บวกมาใส่63นี่เท่ากันแล้วก็จะยุบเหลือตัวเดียวใช่ไหมครับแล้วเราก็จะเอาตัวเศษมาลบกันแต่ข้อนี้นักเรียนสังเกตสิครับ ไอตอนบวกอะไม่มีปัญหาเพราะบวกเลขอะไรมันก็บวกได้หมดใช่ไหมครับแต่ไอ้ลบนี่สำคัญครับจำนวนที่จะลบกันได้ตัวตั้งมันจะต้องมากกว่าตัวลบเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มันต้องมากกว่าตัวนี้ แต่กรณีนี้มันเลยเกิดปัญหาครับคือตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบ27เนี่ยมันลบ49เนี่ยลบไม่ได้ครับมันลบไม่ได้มันติดลบนะครับลบไม่ได้ ทำยังไงครับถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ จำไว้นะครับนี่เป็นเทคนิคเลยนะมันลบไม่ได้ทำยังไงครับไม่ได้นักเรียนต้องไปยืมใครละทีเนี้ย ยืมที่ครับยืมลูกพี่อยู่ข้างหน้านี่ครับ2บวกสามารถให้เขายืมได้ ก็ยืมมาเท่าไหร่ครับยืมมา1ยืมมาครั้งละ1นะครับยืมมา1 2บวกตัวนี้ให้เขายืมมา1บรรทัดต่อมาครับ2บวกตัวนี้เดี๋ยวให้เขายืม2ก็จะเหลือ1แค่นั้นก็ให้เขายืมนะครับเหลือ1บวก เพราะว่า2เนี่ยให้เขายืมไปแล้วตัวนี้ต้องใช้สติดูดีๆนะครับ1บวกเมื่อกี้ไปไหน เนี่ย2บวกให้เขายืมเหลือ1บวกใช่ไหมครับ1บวกที่ให้ยืมไปไหนก็เอามาใส่ข้างหน้าตัวนี้ครับ นี่1บวกนี่ตัวนี้ครับ เห็นไหม2บวกตัวนี้แยกล่างเป็น1บวกกับ1บวก เดี๋ยว1บวกจะให้ตัวนี้ยืมครับก็จะกลายเป็น นะเอามาติดกันแบบนี้ครับ ลบด้วย 49 ส่วน 63นะใส่วงเล็บกลับมาเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ทวนอีกทีนะ เมื่อกี้นี้ครูทำดูแล้วมันเกิดปัญหา คือตัวเนี้ย 27 เนี่ย ลบ 49 เนี่ย มันทำไม่ได้ ครูก็เลยต้องไปยืม 2 บวก ยืม 2 นะครับ 2 ให้ยืม 2 ก็เหลือ 1 ให้ยืมเท่าไหร่ครับ ก็ให้ยืม 1 นี่ครับ ให้ยืมอยู่ตรงนี้ ยืมมา 1 อยู่ตรงนี้ ทีนี้บรรทัดต่อมา ทีนี้1อ่ะ มันทำไมครับ มันก็ไปทำอะไรกับเขาไม่ได้ เพราะอย่างที่ครูบอกไงครับว่าการจะบวกหรือลบเศษส่วน ตัวส่วนจะต้องเท่ากัน แต่ไอ้1เนี่ยมันมีส่วนไหมครับ 1 มีส่วนไหม มีนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีส่วนเป็นเลข1เนี่ยตัวนี้มันก็มีส่วนอยู่ มันคือส่วน1เห็นไหมครับ มันคือส่วน1ทีนี้คุณสมบัติหนึ่งของเลข1อ่ะ นักเรียนดูนะครับ1เนี่ยมันสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ ครูจะปากกาแดงเขียนให้ดูนะครับ1เนี่ยมันสามารถแปลงร่างเป็นเลขอะไรก็ได้1เนี่ยมันเก่งมาก ขอแค่ตัวบนกับตัวล่างเนี่ยเหมือนกัน1อาจจะแปลงร่างเป็นเศษ2ส่วน2ก็ได้ นี่ก็คือ1หรือจะแปลงร่างเป็น5ส่วน5ก็ได้ ขอให้ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยเหมือนกัน มันก็มีค่าเท่ากับ1ดังนั้นในที่นี้เขามีส่วนเป็นอะไรครับ63 1ก็แปลงร่างเป็น63ส่วน63ก็ได้ครับ1มันเก่งมาก มันแปลงเป็นเลขอะไรก็ได้ ขอให้บนกับล่างเป็นเลขเดียวกัน เดี๋ยวครูจะแปลงร่างตัวนี้แล้วนะครับ1บวกตัวนี้ลอกมาเหมือนเดิม แล้วเพราะเรากำลังยุ่งตัวที่อยู่ในวงเล็บ แปลงร่างครับ1ตัวนี้แปลงร่างกลายเป็น63ส่วน63ที่แปลงร่างเป็นตัวนี้เพราะอะไรครับ เพราะเราต้องการส่วนให้เหมือนชาวบ้านเขา เพราะบวกลบเศษส่วนส่วนต้องเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมครับ ส่วนต้องเหมือนกัน ตัวนี้ก็ลอกเหมือนเดิมครับ เครื่องหมายบวก27ส่วน63 49ส่วน63นะครับ ทีนี้เราก็ทำมันได้แล้วนะครับลอกมาถ้าต่อมา1บวกลอกมาเหมือนเดิม63ทำยังไงครับ ยุบเหลือตัวเดียว มันมีกี่ตัวก็ช่างครับ ตัวส่วนถ้าเหมือนกันแล้วเรายุบให้เหลือตัวเดียว ข้างบนก็เอามาทำอะไรครับก็ดูเครื่องหมายเลยเอามาทำกัน63บวกด้วย27ลบด้วย49บรรทัดต่อมาครับเดี๋ยวจะได้คำตอบแล้ว1บวกลอกมาเหมือนเดิม ตัวส่วนคือ63ทีนี้หน้าที่ของนักเรียนคือ63บวก27ลบ49นักเรียนก็ไปดำเนินการคิดเลขให้ถูกบวกลบเลขธรรมดาแบบเด็กป .1 นะครับเด็กป .1 ป .2 ที่นักเรียนเคยทำมาแล้วซึ่งคำตอบของมันก็จะได้เท่ากับ41ข้างบนนี้นะ ได้41ทีนี้ก็ถามตัวเองต่อครับว่า41ส่วน63มีอะไรตัดทอนมันได้ไหมไม่มีแล้วแปลว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเป็นเศษเกินไหมไม่ใช่ ดังนั้นก็แค่ ยุบกลับมาเหมือนเดิมก็เป็นคำตอบนะครับคำตอบก็คือจำนวนเต็ม 1 เศษ 41 ส่วน 63